โอ้ <laughs> ออกมาจากบ้านก็ อะไรเมื่อกี้ยังไม่ตกเลยนะออกมาเพิ่งก็ตกเลยโอ้ตายแล้วฝนเหมือนแกล้งเราอีกแล้วสวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าอะ 7:09 น.สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 ฮะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะดูซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ เช้านี้ก็นี่เลยฮะเจอน้องฝนแล้ว ตกปล่อยๆแล้วตอนนี้ ยกคิ้วขึ้นดีกว่านะ พอช่วยได้อยู่ฮะ ตกไม่หนักฮะตกไม่แรงแต่ว่า ตกพอได้อารมณ์เสียนะ โอ้ข้างหน้ามืดตึบเลยทุกคน สงสัยจะได้ใส่ชุดกันฝนนะ ภารกิจอีกแล้ววันนี้ภารกิจอีกแล้วภารกิจทำเวลาอีกแล้วเช้านี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เมื่อวานก็แบบนี้นะแต่ว่าไม่ตกนะแต่วันนี้ เอาแล้ว โอ้รถไฟมาอีก โอ้ยเนาะ ฝนก็ตกรถไฟก็มา เอาละ เช้านี้เนี่ยวุ่นวายฮะ ฝาไม่กั้นเลยเดี๋ยวยกล้อฝาไม่กั้นเลย ปูนปูนโอ้ขบวนรถไฟ ขนสินค้า เต็มขบวนเลยฮะเช้านี้ ไม่มีฟันหลอนะ ไม้กั้นยังไม่เปิดนะแต่ว่าเราก็ไปกันแล้ว มองซ้ายมองขวาก่อนทุกคน เดี๋ยวรถไฟมาอีกขบวนนะเดี๋ยวชิบหายเลยนะ โอ้นกอพยพอะ ทำเวลาเนี่ยฮะบรรยากาศไม่น่าไว้ใจฮะ โอเค เนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่มันจะตกเนี่ย ก้อนดำแล้วก็ขาวๆข้างหลังเนี่ยแน่นอนนะ โอ้วัยรุ่น2 ทีอะ กลิ่น2 ทีนี่แรงมากตอนนี้ โอ้แรงเอาเรื่องนะ120 120รุ่นไหนเนี่ย Beat นะ Honda Beat รถไฟเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้รถก็เลยติดนะ จุ่ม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  โอ้ Xmax สีน้ำเงินนะ หล่อเหลาเอาการเลยฮะเช้านี้ สีทำใหม่ฮะ เจอวัยรุ่น2 ทีอะเมื่อกี้แล้วก็ Xmax สีน้ำเงินนะโอ้วัยรุ่น2 ทีแรงเอาเรื่องนะเมื่อกี้120แล้วยังตามไม่ทันเลยฮะ จิตจัดว่าได้การเลยฮะเมื่อกี้ จุ้มจุ้มโอ้โห เสียงโชกชนบางโคลนนี่ปักเลย หลุมลึกเยอะ แต่ก็ไม่จำสักทีนะจุดเมื่อกี้เนี่ย ชื้อลงเลยจ้ะ เราชอบให้มันปะทะฮะ ผมชอบให้ลมเนี่ยมันมาปะทะหมวกกันน็อกฮะ โอเค มาใส่มาได้ไงเนี่ย <laughs> เข้ามอเตอร์เวย์ได้มอเตอร์ไซค์เนี่ย ประเทศไทยก็แบบนี้มีอะไรแปลกๆให้ชมนะ <laughs> น่าจะพวกย้อนศรเดี๋ยวไม่ก็พวกพนักงานหรือเปล่าพนักงานเก็บตังค์อะ อย่าไปสนใจเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวฝนตกอะโอ้ยมืดตึ๊บมาแล้ว วันนี้มีหมดปลอกแน่นอนฮะกับน้ำมันถังใหม่ของปั๊มตราดาวอะ จะปีดพาร์ทอย่างที่เขาพูดมาค่าเฉลี่ยตอนนี้25 <laughs> โอ้ก็ไม่ต่างจากปั๊มสีฟ้านะ แต่ต้องดูที่ระยะทางอะว่าวิ่งได้ไกลขนาดไหน ปั๊มสีฟ้าได้200นิดๆเองนะ อ่ะ นั่นแหละข้างหน้าเนี่ยขาวๆนั่นแหละที่มันตกอ่ะ หมดปลอกหมดปลอกเช้าเนี่ย โอ้คนนี้เขาใส่ชุดกันฝนพร้อมแล้ว ต้องระวังหน่อยฮะแยกนี้ไปหลายรายแล้ว เราก็อย่าประมาทนะ โอเค แยกข้างหน้าก็หลายรายเหมือนกันนะ เอาละ เอาละ แสงหมดอะไม่สนบุตรผู้ใด 7:17 น.เช้านี้บิดมันเลยอะ ชามซิ่งสักหน่อยนะน่าจะมันอย่างนี้นะ นี่มันอืดๆนิดนึงอะรถเดิมๆ โอ้เช้านี้น้องฝนมาแต่เช้าเลยนะน่าจะทั้งวันนะถ้าอย่างเงี้ย ใหม่แล้วทุกคนใหม่แล้วพอแปะพอแปะแล้ว เช้านี้กับภารกิจหนีน้องฝนนะ แสงหมดแล้ว โอ้โห บิดมันบิดมัน มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ข้างหน้าก็ใส่ชุดกันฝนกันเลยนะ ตกแค่นี้ไม่ได้กินผมหรอก ไปเลย แค่นี้คงไม่เปียกหรอกนะ ใช่หรือเปล่านะ <laughs> เห็นโรงงานลัดๆอยู่ตรงนี้เลย อ่ะชิวหัวช่วยได้นิดหนึ่งนะ ต้องขออภัยเลยนะหยดน้ำก่อที่กล้องแล้ว โอ้โหแต่ละคนก็ ชุดกันฝนนะ จะถึงอยู่แล้วนะอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่าเพิ่งมานะน้องฝนนะ <laughs> เอาแค่นี้พอก่อนอย่าเพิ่งมาหนักนะ ถึงวงเวียนแล้วทุกคน เข้าโค้งแรงไม่ได้ฮะ เดี๋ยวลื่นนะฮะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ